สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ นะครับ มาเบิ่งกับลงเขาแบบปลอดภัย ปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแบบกลางๆ แล้วก็ แบบปลอดภัยระยะเสี่ยงนะครับ มื้อนี้สิมาแนะนำ วิธีปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ ก็คือนะครับเวลาลงเขา นี่คือเขาเส้นเขาปักนะครับ ผมจะใส่เกียร์หนึ่งเนาะครับ ใส่เกียร์หนึ่ง แล้วดึงช็อปเบรกนะครับ ซ้ายมือ ครับ กดดึงค้างไว้เลยครับ รอบเครื่องจะอยู่ประมาณ นี่ครับ 1,200 1,300 1,400บ่เกิน 1,500เนาะครับ เครื่องจะเดินเบา ลงแบบสบายสบายแบบ บ่ค่อยได้แตะเบรกเลยครับ ลงแบบนี้ นี่คือ การลงแบบที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ เบรกบ่ฮ้อน ลมบ่เบิดครับ แบบนี้ สุดยอดครับ ถ้าอยากให้ ช้ากว่านั้นก็เกียร์พิเศษครับ แต่ก็มันก็ช้าเกินเนาะครับ แต่ก็ปลอดภัยที่สุดละ ลงเกียร์หนึ่งก็ได้ครับ นี่ก็ปลอดภัยกันครับนี่ เบรกบ่ไหม้ครับ ลมก็บ่เบิดครับบ่ต้องคิดหนักว่าสิ เบรกสิอยู่บ่น้อเนาะ ลมสิเบิดบ่น้อเนาะครับ บ่ได้เข้าช่องฉุกเฉินแน่นอนครับแบบนี้ สำหรับผมก็ แนะนำก็คือ บ่เก่งเนาะครับขับรถบ่เก่งแต่ขับรถแบบปลอดภัยครับ แน่นอนครับ ผมสิลองเปลี่ยนเกียร์เบิ่งเนาะครับแบบปลอดภัยระยะที่สองนะครับ นี่คือเกียร์สามครับ จะลงเร็วนิดนึงนะครับแต่ก็ได้เบรกดุครับ เบรกดุ ครับรอบเครื่องก็สิขึ้นสูงมันก็ได้เบรกดุนะครับ นี่ก็ ลมอาจสิเบิด นะครับเบรกก็สิไหม้ก็สิฮ้อนนะครับถ้าลงเร็วเกิน บัดนี้เป็นหยังรถเพิ่นคือลงเร็วแท้ครับลงวึนๆแท้ว่าซั่นว่ารถบางคันก็ลงเร็วเนาะครับเพิ่นอาจสิ รถเป่ารถหยังไปก็ได้เนาะครับเพิ่นก็สิเชื่อ ในฝีมือเพิ่นล่ะครับ แต่ เรานั่นบ่เก่งครับบ่เก่งแต่ปลอดภัยครับ ไม่เก่งแต่ปลอดภัยครับผม นี่ครับ ดึงช็อคเบรกไว้ ประมาณนาที 2 นาที เฮาก็ปลดช็อคเบรกให้มันระบายออกนะครับ ครับ ที่เห็นเพิ่นลงเร็วๆ น่ะ เพิ่นอาจสิเป็นรถเป่ารถเบา เพิ่นอาจสิลงได้เนาะครับ แต่ถ้ารถหนักนี่ แนะนำเนี่ยครับ แนะนำให้ใส่เกียร์ต่ำที่สุด แล้วก็ดึงช็อคเบรก เฮาสิบ่ได้เบรกดุ แทบสิบ่ได้เบรกแล้วครับ ถ้าใส่เกียร์ 1 เกียร์พิเศษเนี่ยครับ นี่คือเกียร์ 3 ครับ นี่ได้ลงเร็วครับ ได้เบรกดุครับ ขนาดเกียร์ 3 ครับเนี่ย คิดเบิ่งถ้าเกียร์ 4 เกียร์ 5 ไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ก็มีแนะนำให้พี่น้องไปเบิ่งครับ ถ้าถูกใจบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ แต่สิ่งที่แนะนำไปนี่ก็คือแบบปลอดภัยที่สุดแล้วครับ คือเกียร์ 1 ดึงช็อคเบรกเนาะครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ทำอย่างนี้เนาะครับ ผมก็ขับรถมาก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งจักเทื่อครับ แต่ก็บ่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะมันอยู่ที่เฮาครับที่จะเลือก อย่าไปโทษรถครับ อย่าไปโทษเบรก อย่าไปโทษลมครับ มันอยู่ที่เรานะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งลม ลมยังเต็มเปี้ยคือเก่าครับ ลมบ่เบิดครับ อย่าไปโทษรถ อย่าไปโทษลมเนาะครับ มันอยู่ที่เฮาที่จะเลือกว่าเฮาสิขับแบบใดครับ ปลอดภัยหรือแบบเสี่ยงนะครับ